สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอีกหนึ่งรายการใหม่ของลงทุนแมนนะครับ ชื่อรายการว่า Coffee Break รายการที่จะหยิบเรื่องที่เรากำลังสนใจมาพูดคุยกันระหว่างทานกาแฟ อยู่กับผมมิ้นนะครับ แล้วก็คุณยู วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดีครับ
ครับ วันนี้อ่าจะมาคุยกันเรื่องกาชาปองครับผมอ่าโมเดลการหารายได้ของธุรกิจเกม
อืม กาชาปองกับธุรกิจเกม
ใช่ครับ
อันนี้ย้อนกลับไปก่อน คุณยูนี่รู้จักกาชาปองมาจากที่ไหนครับ
โอ้โฮจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปก็ต้องเป็นตอนสมัยที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไปไปนั่งกดไอ้ไอ้เครื่องสุ่มตุ๊กตุ่นนะครับ
อืม
ที่มันอยู่ในแคปซูลไข่ อา
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นคือกาชาปองผมก็เพิ่งมารู้ทีหลัง
อืม
อืมตอนแรกผมก็นึกว่าเป็น Slot Machine ด้วย <chuckles> อะไรอย่างงี้
อ๋อ
ใช่ครับ
ซึ่งแต่ละตู้เนี่ยมันก็จะมีคอนเทนต์ที่หลากหลายเนาะ มีตั้งแต่การ์ตูนสมัยเด็กอย่าง Dragon Ball มีแบบ เอ่อ โปเกมอน ปิกาจู อะไรอย่างเงี้ย เนาะ
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะกรุ๊ปเป็นการ์ตูนเรื่องเรื่องๆไปเลย เช่นการ์ตูน One Piece ก็ One Piece ไปเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็โอกาสที่เราจะได้ตัวละครที่เราชอบเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะน้อย เพราะว่ามันต้องสุ่มอะครับเวลาที่เราอยากได้อะไรมันจะไม่ค่อยออกมา <chuckles>
อ่า ผมจับใจความได้ว่าไอ้กาชาปองเนี่ยมันคือการสุ่มเนาะ ซึ่งมันจะต่างจากพวกไอ้ vending machine อื่นๆ ซึ่งมัน
ใช่ครับ
มันจะทำให้อารมณ์ร่วมของเราอะเวลาเล่นนี่น่าจะสูงกว่าเยอะเลยเนาะ
ครับ คือ vending machine มันเหมือนกับการที่เราอยากได้น้ำส้ม เราหยอดเหรียญเรากดปุ่มมันก็ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าไอ้ตัวกาชาปองเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เราต้องสุ่มอะครับ
ครับ
เราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรขึ้นมา อา ใช่ครับ
แล้วมันมัน มันมีจุดที่มา มายังไงบ้างอะครับ กาชาปองเริ่มจากใครอะครับ
ครับจริงๆกาชาปองเนี่ยมันอ่ามันเป็นคำสองคำที่เขาเอามารวมกันนะครับกาชาเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับโมเดลหนึ่งของการสุ่มของรางวัลส่วนปองเนี่ยมันเหมือนเป็นการร่วงหล่นลงมานะครับพอมันมาผสมกันเนี่ยก็เลยกลายเป็นตู้หยอดเหรียญที่มันเป็นการสุ่มแล้วก็มีแคปซูลไข่หย่อนลงมานะครับซึ่งอ่าเจ้าตัวกาชาปองเนี่ยคุณมินรู้ไหมครับว่ามันนำมาใช้กับบริษัทอะไรเป็นอันแรก
ครับ อืม อืม ก็น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แต่
อา
ชื่อบริษัทนี้ไม่แน่ใจ
ผมพูดแล้วคุณมิ้นออกแน่นอน คือบริษัทบันไดครับเขาเป็นคนคิดคำนี้ขึ้นมากาชาปองแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็เป็นคนอ่าเป็นบริษัทที่สร้างตู้ตู้ตู้กดกาชาปองเนี่ยขึ้นมาซึ่งบันไดเนี่ยเขาเป็นเจ้าของอ่าการ์ตูนชื่อดังอย่าง
อ่า บันได
Gundam Dragon Ball อา
อืม
พอคุ้นๆเลยนะครับ
ครับ
ใช่แต่จริงจริงๆแล้วเนี่ยครับต้องต้องบอกว่าก็มีที่ถกเถียงกันอยู่หนึ่งประเด็นคืออ่าทางฝั่งอเมริกันเนี่ยก็เห็นว่าเขามีมาก่อนก่อนบันไดอีก
อ๋อ
แต่ว่าเขาไม่ได้เรียกกาชาปองเขาเป็นคล้ายๆกับตู้หยอดเหรียญอ่าตู้หยอดเหรียญมาเอาหมากฝรั่งมาประมาณนั้น
อืม คล้ายๆไอ้ไข่
อา
Kindle ที่เราเห็นกันในเซเว่นอีเลฟเว่นเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับแต่เขา
ที่เราไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
ใช่แต่เขาไม่ได้เรียกว่ากาชาปองเท่านั้นเองก็ก็ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าเอ๊ะบันไดคือเจ้าแรกเหรอหรือว่าเป็นเป็นเป็นเจ้าที่หยิบมา
เออ อืม
อืมแต่ว่าจะอย่างไรก็ดีการที่บันไดหยิบมาเนี่ยมันมันเลยทำให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโมเดลการสุ่มของรางวัล
อื
อื ม
ซึ่งพอพูดถึงการสุ่มแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพอเราพูดถึงธุรกิจเกมเนี่ยมันก็จะเป็นการขายแผ่นเนาะ
ครับ
ที่คอนโซลอะอย่างเช่นพวกตัว Nintendo และ PlayStation เนี่ยหลังๆก็เริ่มมาเห็นพอพอเกมสมาร์ทโฟนมันเริ่มบูมขึ้นอ่ะเขาก็ยังขายเป็นครั้งเดียวอยู่แต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีกาชาปองกลับกลายเป็นว่าเกมอ่ะมันเปิดให้โหลดฟรีแล้วก็เอาโมเดลเนี้ยเข้ามาสวมคุณยูมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็จริง ๆ แล้วตอนเนี้ยโมเดลกาชาปองนะครับ ก็ ก็ได้ จริง ๆ ก็พัฒนามาเยอะนะคุณมิ้น เข้ามาสู่เกมออนไลน์เหมือนกันนะครับ จากเมื่อก่อนที่ ที่เราต้องมานั่งหมุนตู้เพื่อเก็บสะสมตุ๊กตุ่นเนาะ
อืม
หรือว่าการเปิดการ์ดตามซองต่าง ๆ
ครับ
ตอนเนี้ยก็ได้เข้ามาสู่เกมออนไลน์มากขึ้น อย่างที่คุณมิ้นถามเมื่อสักครู่นี่แหละครับว่า เอ๊ะ แล้ว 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 แล้วมันช่วย ช่วยอะไรกับ กับ กับผู้ประกอบการในเกมออนไลน์บ้างนะครับ ก็ผมมองว่าตัวกาชาปองเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการสุ่ม
อืม
คอลเลกชันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นเกมประเภทต่อ ต่อสู้กัน อย่างเช่น อ่า อาร์ โอ วี นะครับ ที่ดัง ๆ อยู่ตอนนี้ หรือว่า League of Legends นะครับ ก็จะมีการสุ่ม skin ออกมา skin คือตัวชุดของตัวละคร เป็นแค่ชุดนี่แหละครับ ที่เราจะได้มาสะสม อ่า สุ่มกดเหมือนเรา อ่า ครั้งแรกเราจะเสียเงิน สิบ บาท เพื่อสุ่มมา ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการนะครับ
อืมครับ
เราต้องเสียเงินเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทในการสุ่มครั้งที่ สอง
หมายความว่ามันเป็น increment ไปเรื่อยๆให้เราสุ่มจ่นกว่าจะได้ของ
ใช ใช
ซึ่งขอ่งชิ้นนั้นนะก็จะเป็น costume ของตัวละครที่คุณอยู่เล่นอยู่
ใช่ครับ
ซึ่งในหนึ่งตัวละครก็อาจจะมีได้หลายได้หลายชุดเลยถูกไหมครับ
หลายชุดเลยครับ แล้วก็
อ่า
possibility ของการสุ่มเนี่ย อ่าถ้าเป็นในเครื่อง
อืม
ตัวเครื่องกาชาปองที่มันเป็นเครื่อง machine เนี่ย เราอาจจะไม่รู้ว่าความเป็นไปได้มีเท่าไร แต่พอมันมาอยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยครับ อ่า มันก็จะมีความเป็นไปได้บอกอยู่ว่า โอเค โอกาสการออกของชุดตัวละครตัวเนี้ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อา ประมาณนี้ครับ
หมายความว่าแต่ก่อนที่เราไปสุ่มที่ตู้กาชาปองเวลาเราหมุนออกมาเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ rate เหมือนกันว่า rate จะเป็นยังไงแต่ทีนี้พอมันมาอยู่ในโลกออนไลน์เอามาประยุกต์ใช้ในเกมเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่ากดสุ่มโดยจ่ายตังค์ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ของ
ใช่ ใช่ครับ ใช
ซึ่งเราก็มีโอกาสที่จะหยุดจ่ายก่อนด้วย
่ ใช่
แล้วก็จะจ่ายจนกว่าจะได้
ถูกครับ
อ่าซึ่งในอีกลักษณะหนึ่งมันจะมีไหมครับว่าแบบเติมเติมเข้าไปไปกดกาชาปองเพื่อที่จะทำให้เราเก่งขึ้น
ผมว่ามันก็จะมีบางเกมนะครับที่เหมือนมีผม อ่า ในมุมมองของผมคือเป็นการกดกาชาปองเพื่อสุ่ม เพื่อได้ skill มานะครับ skill คือความสามารถตัวละครที่เพิ่มขึ้น หลัก ๆ ก็คือทำให้เราสามารถลดระยะการเล่นได้ลง อ่า เช่น Cookie Run แบบนี้คุณมิ้นเห็นว่าเล่นอยู่ มี มี มีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมครับ?
อ่าอย่างตัว Cookie Run เนี่ยก็คือมันมันก็เป็นการสุ่มเป็นหลักเลยผมก็เห็นว่าการการที่เราต้องสุ่มเพื่อเข้าไปเล่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสุ่มเพื่อเอา
เออ
costume และมันจะเป็นการสุ่มเพื่อเอาตัวละครที่มันเก่งๆเลยมีความสามารถในการพิชิตด่านได้ในลักษณะนี้ก็น่าจะเป็น Pay เพื่อให้ win มากขึ้นซึ่งอันเนี้ยก็อยู่ที่แล้วแต่คนเลยมันก็จะมีกลุ่มคนบางประเภทที่จะเล่นไปเรื่อยๆหรือกลุ่มคนบางประเภทเนี่ยที่อยากจะแบบเก่งมากๆเขาก็น่าจะใช้โมเดลเนี้ยแหละ
อืม
หมายถึงว่าผู้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยน่าจะใช้โมเดลนี้แหละในการดึงเงินจากกลุ่มลูกค้าซึ่ง ตอนแรกๆอะที่ผมมองธุรกิจเกมอะครับผมคิดว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับแบบพวกเออโซเชียลมีเดียที่ยิ่งฐานผู้เล่นเยอะขึ้นเนี่ยเอ่อตัวรายได้เขาอะก็จะเยอะขึ้นแต่จริงๆแล้วพอดูไปเรื่อยๆมันจะต่างกันเพราะว่าแพลตฟอร์มพวกนั้นนะเขามีรายได้มาจากคนที่เข้ามาเล่นแล้วก็มี corporate หรือว่าบริษัทเนี่ยเข้ามาทำโฆษณาเพื่อที่จะเข้าถึงผู้ใช้งานแต่ทีนี้เนี่ยเกมธุรกิจเกมมันจะมีความท้าทายมากกว่าตรงที่เขาต้องผลิตคอนเทนต์ผลิตอะไรออกมาก็ตามเพื่อดึงเงินจากกระเป๋าคนที่เข้ามาเล่นแล้วเนี่ยต้องจ่ายด้วย
ใช่ ดึงเงินและดึงเวลาด้วยนะครับ หมายความว่าคนที่เลือกจะจ่ายเนี่ย เขาก็จะต้องคิดแล้วว่า โอเค เขาใช้เวลาเล่นกับเกมเนี่ยเยอะที่สุดต่อวัน เป็นความคุ้มค่าด้วย
ครับอย่างไอตัวบริษัทที่ผมเห็นว่าร้อนแรงมากๆเลยปลายปีที่แล้วก็คือไอตัว Genshin Impact อะครับจากบริษัท miHoYo อะที่เขาเปิดตัวได้เพียงห้าเดือนนะเขาก็โกยรายได้ไป สองหมื่น ล้านบาทซึ่งตรงนี้เนี่ยมาจากไอตัวไอโมเดลกาชาปองอะที่เขาเอาไปสวมล้วนๆเลยให้คนไปสุ่มตัวละครที่มันเก่งๆอะเพื่อเอาไปเล่นตะลุยด่านนะครับ
อืม อืม ก็คือตัว Genshin เนี่ยได้ทั้งความสามารถ แล้วก็ได้ทั้งรูปลักษณ์ตัวละครด้วย
อ่าได้สองอย่างไปพร้อมๆกันเลยแต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามามองในมุมของนักลงทุนเนาะว่าแบบไอ้ธุรกิจเกมที่เอาโมเดลพวกกาชาปองเนี่ยที่เราเห็นว่ามันสำเร็จในโลกแห่งความเป็นจริงมาสวมใส่ในเกมแล้วเนี่ยมันจะอยู่ไปได้นานไหมตรงนี้คุณยูคิดว่ายังไงบ้างครับ
อ๋อ ครับ ผมคิดว่าอยู่ไปได้นานนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าหลาย ๆ เกม อ่า ค่อนข้างนำ model เนี้ยเข้ามาใช้ ด้วยการให้ผู้เล่นเนี่ยโหลดฟรีก่อน โหลดเพื่อมาลองดูว่า เฮ้ย เราชอบไหมกับ กับ interface ของเกมนี้ เราลองเล่นแล้ว gameplay เป็นยังไงบ้าง ถ้าเราชอบเนี่ย มันก็จะเริ่มมีโหมดการขายสินค้าเข้ามา
อืม
เป็นโหมดการสุ่มตัวละครเข้ามา อย่าง อ่า Cookie Run หรือว่าอย่าง อาร์ โอ วี ที่ ที่ ที่เราได้เห็นกันนะครับ ก็คือเหมือนจะ เหมือนจะเล่นฟรีนะ แต่ว่าก็จะมีการโมเดลสุ่ม แล้วก็สิ่งที่ได้มาคือความภาคภูมิใจ ผมว่ามัน ตรงเนี้ยมันน่าจะไปได้เรื่อย ๆ แหละครับคือคือใช้ได้หลายเกมเลย
อืม อีกข้อสังเกตหนึ่งเลยคือผมเห็นว่าเออมันจะมีกลุ่มคนเนาะไอ้สตรีมเมอร์กับยูทูบเบอร์เนี่ย
ครับ
เอาไอ้ฟีเจอร์กาชาเนี่ยมาเป็นคอนเทนต์ของเขามาสุ่มโชว์ในหน้าในหน้า Twitch ใน YouTube อย่างเงี้ยแล้วให้คนเข้าไปดูแล้วคนก็จะลุ้นไปด้วยเนาะทั้งทั้งทั้งที่เราแบบเอ้ยจริงๆมันมันเป็นการสุ่มอะแต่ว่าแบบเฮ้ยมันเล่นกับอารมณ์คนได้ดีเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นอะไรเอ้ยไอ้จุดนี้ผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกัน
อืมผมนึกถึง FIFA ครับ ใช่ น่าสนใจครับ เพราะว่าตรงนี้ผมว่าอันนี้ แต่ว่าอันนี้อาจจะแยกไปใน ในส่วนของ อ่า อาจจะเป็นธุรกิจสตรีมเมอร์แล้ว อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัว ตัวธุรกิจของผู้ผลิตเกมมาก แต่ว่าตรงนี้มันก็เป็นเหมือนกับทางอ้อมเนาะ ที่ผมว่าสตรีมเมอร์ก็ ก็ดึงตรงนี้เข้ามาใช้ได้เหมือนกัน ผมก็ดูเขาเปิดซองนักฟุตบอล
อืม
FIFA อยู่ก็
อืม
ตื่นเต้นไปกับเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เขาจ่าย หมื่น แน่ะ อยากรู้ว่าถ้าเป็นเราจ่าย หมื่น มันจะเป็นยังไง
อ๋
ใช่
ใช่ผมผมก็ดูในลักษณะนั้นเหมือนกันทีนี้เนี่ยถ้าเรามาพูดถึงบริษัทเกมเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะผมเพิ่งไปเช็คข้อมูลล่าสุดมาอย่างไอตัว Tencent เนี่ยครับที่เขาแบบน่าจะเป็นเจ้าของเกมแล้วแหละ ตอนนี้เขามี Market Cap เนี่ยถ้าเทียบเป็นบริษัทเอ่อบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยกันเขาใหญ่เป็นอันดับหกของโลกเลยนะครับ
อืม
ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าไอ้ทำธุรกิจแค่เกมโฟกัสแค่เกมโอเคเขายังมีพวกอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นพวก WeChat อยู่แต่เขา majority เขาอะเป็นเกมเขาสามารถใหญ่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันว่าในอนาคตอ่ะเขาจะเป็นยังไงแล้วด้วยโมเดลของเขาอะที่เขาสามารถโกยรายได้แบบสี่แสนล้านต่อปีอ่ะไอ้ตังค์ที่เขาได้มาไม่พอเขาก็เอาไปซื้อเกมเรื่อยๆก็น่าสนใจว่า
อืม
move ของเขาจะเป็นยังไง
ครับก็ก็ก็น่าสนใจเหมือนกันครับแล้ว ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนนะคุณมิ้นถ้าถ้าเราสมมติแบบเราเราอยากลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยเจ้าเจ้าตัว e-sport หรือว่าที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยคุณมิ้นในมุมมองของคุณมิ้นคือ มีมีการลงทุนในรูปแบบไหนได้บ้างอ่า
จริงๆจริงๆตอนผมเริ่มลงทุนอย่างเงี้ยแล้วมาดูไอ้ธุรกิจเกมอ่ะผมก็ผมก็ได้รู้จักบริษัทมากขึ้นนะครับหมายหมายความว่าผมไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวผมก็ไปดูด้วยว่าไอ้เจ้าของเกมเนี้ยมันคือใครอย่างเช่นในตัว
อืม
Ragnarok เงี้ยผมก็ไปดูว่าอ๋อ Gravity นะมันจดอยู่ที่นี่นะเป็นของเกาหลีแต่ไปจดอยู่ในอเมริกาอะไรเงี้ยครับแล้วพอมาดูว่าอ๋อมันก็จะมี Tencent ด้วยมี NetEase มีอีกเต็มไปหมดเลย ผมว่าก็ก็ดูดูไปตามไอตัวที่เราเล่นนะครับแล้วถ้าเราอินกับมันแล้วเราคิดว่าเราจะเล่นกับมันนานเราก็อาจจะเลือกเป็นรายตัวไปเลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยแหละเราชอบเราเล่นกับมันทุกวันเราก็เห็นการเติบโตแล้วเราก็น่าจะรู้ก่อนเป็นคนแรกเลยก่อนที่งบการเงินมันจะออกอะว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ถ้าไม่มีเวลาดูมากผมว่าลักษณะของกองทุน
อืม ครับ
ตอนเนี้ยที่ไปลงธีมเกี่ยวกับเกมเลยก็ดีแต่ด้วยความที่มันเป็น
ครับ
thematic มากๆเลยลงไปในโฟกัสกลุ่มเดียวมันก็ความเสี่ยงมันก็น่าจะสูงด้วยครับ
ครับก็จะเป็นพวกเกม tech อย่างที่ผมเห็นอ่าจริงๆตอนนี้ผมก็ลงอยู่ในกองทุนนะครับเป็นเป็นตัวอ่า แอล เอช eSport ก็คือผมว่าผมเล่นทุกวันอยู่แล้วเราจ่ายตังค์เนาะเราก็รู้สึกว่าเราจ่ายตังค์มันก็ต้องมีคนจ่ายเหมือนเราเนี่ยแหละแล้วแล้วแล้วตัวมูลค่าบริษัทมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นตามนะครับผมก็ลงตัว แอล เอช eSport ไปซึ่งซึ่งผมว่าก็โอเคนะมีเขามีลงในตัวของ Tencent ตัวของอ่า NVIDIA ที่ทำการ์ดจอสำหรับเกมนะครับแล้วก็มีตัว C Nintendo
อืมก็ถือเป็นไอเดียที่ดีอะครับเพราะว่าเราเหมือนเหมือนเราติดตามไปด้วยเนาะแล้วเราก็อยากเติบโตไปกับมันเพราะว่าเราเล่นกับมันอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราอิน
อืม ครับก็สุดท้ายเนี่ยครับผมก็มองว่าอ่า เจ้าเจ้าตัวมูลค่าธุรกิจเกมต่างๆหรือว่าหรือว่าพวก e-sport นะครับเขาเพิ่มขึ้นได้เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งมาจากตัวโมเดลกาชาปองนี่แหละที่นำมาใช้กับกับรูปแบบของเกมออนไลน์มากขึ้นซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นเทรนด์ในระยะยาวนะครับพูดถึงวงการเกมโดยรวมนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงอายุเกมต่อต่อหนึ่งเกมเนี่ย ก็ต้องไปดูกันต่อไปว่าจะสั้นหรือจะยาวนะครับผม
คือผมมองว่าจริงๆแล้วมันก็มีความเสี่ยงด้วยโมเดลของกาชาปองอ่ะเราเห็นว่าสำเร็จแล้วแหละ แล้วเอามาใช้ในธุรกิจเกม ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าแต่ละเกมที่เราเข้าไปดูมันเนี่ยมันจะมีอายุยาวนานไหม เพราะว่าด้วย shelf life ของเกมอ่ะมันก็จะมีการพัฒนาเกมใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมากินตังเรา ทีนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นหน้าที่ของเราแล้วต้องไปดูเพิ่มแล้วก็ศึกษาต่อว่าไอ้เกมที่เราอยากจะเข้าไปลงทุนด้วยหรือบริษัทเจ้าของหรือว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาเขาทำเกมออกมาในลักษณะไหนแล้วก็จะอยู่กับ ผู้เล่นไปนานเท่าไหร่
ครับคุณมิ้นวันนี้คุยกันจนกาแฟหมดแก้วไปสองแก้วแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ที่มาแชร์ไอเดียดีๆกันนะครับสำหรับอ่า Coffee Break by ลงทุนแมนครับผม
ขอบคุณมากครับ